ครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์ณวัดอาฮงศิลาวาส จังหวัดบึงกาฬ ตำนานแห่งสะดือแม่น้ำโขงพญานิลกาฬนาคราช พระอุปคุตรุ่นเงินไหลมา เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมพุทธศักราช 2567 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 หรือเดือนเวสาขะ ได้ทำพิธีมหาเทวาภิเษกหน้าถ้ำอุปคุต นำโดยประธานจัดสร้างคุณคชาภาตันเจริญ หรือมดดำ และประธานดำเนินการโดยดร.เสมอยุ่งงามป๋องสุพรรณและทีมงานสะพานบุญ รวมไปถึงศิลปินดาราหลายท่านได้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้ด้วย พระอุปคุตเป็นพระภิกษุองค์สำคัญองค์หนึ่งในสมัย พระเจ้าอโศกมหาราช และเป็นปฐมาจารย์แห่งนิกายสรวาติวาทซึ่งชื่ออุปคุตมีความหมายว่าผู้คุ้มครองรักษา เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่สวยงามสมคำล่ำลือแห่งพญานิลกาฬนาคราชที่สายมูไม่ควรพลาด เวลา 18:09 น.พิธีบวงสรวงฤกษ์มหามงคล โดยโหราจารย์ณัฐกร โทนศรี และจุดเทียนชัยเจริญพระพุทธมนต์เวลา 19:09 น.โดยท่านเจ้าคุณนิเทศศาสนคุณหลวงพ่อสมานสิริปัญโยเจ้าอาวาสวัดอาหงศิลาวาสตำบลไคศรีจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานจุดเทียนชัย
ด้วยดีและบังเกิดความเป็นมงคลขอให้ท่านประธาน
และเวลา 21 นาฬิการ่วมพิธีตักบาตรคืนเพ็ญพุธ พระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธีและวัตถุมงคล พระอุปคุตรุ่นเงินไหลมาอีกด้วย
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
ทีมงานสะพานบุญป๋องสุพรรณขออนุโมทนาบุญกับท่านสุภาพบุรุษผู้ใจดีและท่านสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่าน